ส่งงานนะครับผมวันนี้ อีซูซุ DECA สองเจ็ดศูนย์นะครับ ลูกค้าวางโบมานะครับ ก็ จากการเดินแป๊บใหม่หมดยกลำนะครับ คอขยายเป็นสามนิ้วครึ่งนะครับนี่ครับลูกค้าถามว่าทำไมไม่ทำตรงๆนะครับมันดูง่ายเกินไปนะฮะ ช่างตาบอกมันง่ายเกินไปนะครับก็เลยทำให้มันหลบๆดูยากๆหน่อยนะฮะ ก็ชุดข้ออ่อนสปริงสามนิ้วครึ่งนะครับหลังจากนี้ไปก็จะเป็นสี่นิ้วหมดเลยนะครับ นี่นะครับสี่นิ้วยกลำนะครับผม เป็นชุดแป้นถอดแยกได้นะครับ ก่อนที่จะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นี่นะฮะ พอข้ามไปฝั่งนู้นเสร็จก็เป็นหน้าแป้นถอดแยกได้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งขวากันครับ พอมาฝั่งขวานะครับนี่นะครับก็เป็นหน้าแป้นถอดแยกได้นะครับมาถึงตรงนี้ก็เป็นหน้าแป้นอีกนะครับ นี่นะครับ เผื่อเหมือนเดิมนะครับเผื่ออยากออกข้าง เผื่ออยากใส่หม้อพักนะครับ ก็ แก้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พออันนี้แนบคัสซีขึ้นมานะครับ ก็เป็นชุดหน้าแป้นอีกนะครับ แล้วก็แนบคัสซี งานโชว์แป๊บนะครับแต่ว่าแม่งมองไม่เห็นแป๊บเลยนะมันขึ้นสูงนะครับ คันนี้ขึ้นสูงก็เอาขึ้นสูงให้นะครับเพราะว่า เวลารถติดลมหรือว่า รถปีนตอปีนอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับชุดนี้นะครับมันจะกระดกขึ้นนะครับ ถ้าทำไว้ใกล้ ตรงนี้แป๊บตรงนี้จะบุบนะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับคนไหนที่เดินแป๊บ ลงมาต่ำๆนะครับมันจะบุบตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้แก้ปัญหาให้เรียบร้อยไม่มีแน่นอนนะฮะ นี่ก็เป็นชุดแปนนะครับ มือตึ๊บ นี่นะครับ เอาขึ้นมาอีกลูก อ่าชุดแปนเดินหลบลงข้างล่างให้นะครับเจาะบังฝุ่นนะครับ นี่ครับใส่เป็นชุดแปนอีกหนึ่งชุดนะครับ พร้อมกับ เดินหลบชุดอ่าเขาเรียก ขาดำนี่ครับเดินหลบให้นะครับแล้วก็ใส่ปลายนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ นี่ปลายลูกค้าถือมาเองนะครับ ปลายที่ร้านนะครับจะมีแค่แฝด ตรงนะครับ กับแฝดตรงแล้วงอปากนะครับ ถ้าเป็นปลายดัดอย่างนี้ที่ร้านไม่มีนะครับใครอยากใส่ก็ หาซื้อมาเองนะครับยินดีรับติดตั้งให้นะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ